สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่าหลังดูนะครับผมไม่ใช่เล่าแบบสุราแต่หมายถึงว่าเล่าแบบสระเอลอลิงไม่เอกสระอาเล่าหลังดูไปดูหนังมาครับก็มีอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่ากันมานานมากๆเพราะผมดูหนังน้อยนะครับดูไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองเพราะว่า ก็ติดช่วงเลือกตั้งครับโหทุ่มเทไปกับช่วงเลือกตั้งไปสองเดือนเต็มๆนะแต่ไม่ได้ดูหนังเป็นปีนะนะครับก็กลับมาดูอีกครั้งนึงครับกับนี่ครับเห็นเห็นไหมครับเห็นไหมด้านข้างนี้ก็คือ Transformer นั่นเองนะครับคงดูกันออกอยู่แล้วคงไม่ใช่ The Flash นะครับ ไม่ใช่ Robin Hood ไม่ใช่ Indiana Jones แน่นอน นะครับ นะไม่ไม่ใช่อ่า Elemental Divisible ก็ไม่ใช่นะครับเป็น Transformer แน่นอนภาคล่าสุดครับกำเนิดจักรกลอสูรนะครับผมไปดูมาแล้วได้อะไรบ้างได้แน่ๆครับได้ความมันนะครับถึงช่วงแรกๆหนังมันอาจจะดูเอื่อยไปนิดนึงครับแต่โดยรวมก็ถือว่ามันมากๆนะครับ เพราะว่าถ้ามาเกิดสมมุติว่าตอนที่ช่วงเขารบกันเขาบู๊กันแล้วช่วงนั้นคุณลุกไปเข้าห้องน้ำหรือพลาดไปแม้แต่นิดเดียว นะครับบอกได้เลยว่าจะปะติดปะต่อไม่ถูกและจะไม่สนุกแล้ว นะครับ แต่ยอมรับว่าช่วงแรกๆอะไรก็ไม่รู้ครับแต่พอได้บู๊กันนั้นละมันเลยนะครับ ก็ได้อะไรบ้างใช่ไหมจากการดูเรื่อง Transformer คือผมจะไม่บอกเนื้อหาตรงๆว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเป็นการไป spoil เป็นส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อย spoil ผมจะเน้นไปที่ ข้อคิดหรือเนื้อหาสาระจากการดูหนังมากกว่า นะครับก็ข้อแรกครับ บางครั้งการที่เราได้ลองทำในสิ่งที่ไม่ถนัด อาจทำให้เรารอดจากวิกฤตได้และอาจทำให้เราได้เพื่อนใหม่ด้วยก็ได้อย่างเช่นมิลาด โนอากับมิลาดใช่ไหมคือตอนแรกอ่ะขึ้นไปลอง อ่าสตาร์ทรถกลายเป็นว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นรถหุ่นยนต์แล้วกลายเป็นว่าขยับไปขยับมาหลบตำรวจมันหยดมากๆนะครับ จนกระทั่ง คนกับหุ่นยนต์ได้เป็นเพื่อนกัน <laughs> นะข้อที่สองครับ การช่วงชิงกันบางครั้งอาจทำให้เกิดสงครามหรืออาจไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเช่นการแย่งกุญแจ นะครับมีแต่เสียกับเสีย นอกจาก คุณแย่งกุญแจไปลบฟาดฟันกันได้ไม่แทบตายมีเสียมีการเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่พอกุญแจที่ได้ไปได้แค่ครึ่งเดียวด้วยได้ไม่เต็มจำนวนต่างหากโอ้โหนะครับ มีแต่เสียกับเสียจริงๆนะครับ สามครับบางคนครับหรือสัตว์บางตัวครับอาจจะดูภายนอกโหดๆครับแต่จะจิตใจดีก็ได้เช่นในเรื่องก็เป็นพวกคิงคองชีต้าหรือว่าแรดอะไรอย่างงี้ตอนแรกผมมองผ่านๆอ่ะคือเห็นแล้วแหละว่ามีคิงคองมีชีต้าอะไรเงี้ยเนอะตอนแรกนึกว่าเป็นตัวร้ายสรุปเป็นตัวดีหมดเลยนะครับ ข้อสี่ครับจิตใจและอุดมการณ์ของคนเราครับอาจเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าไม่แน่นอนโลเลได้เช่นนกตอนแรกนกยังเป็นตัวที่เป็นคนดีฝั่งพวกคนดีอยู่เลยนะครับไปไปมาเป็นฝั่งพวกคนชั่วซะงั้นกลายเป็นตัวร้ายซะงั้น นะครับ โดนครอบงำทางจิตใจอะไรสักอย่างนะครับทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนเลยแล้วเป็นตัวร้ายทันที นะครับข้อที่ห้าครับ The Show Must Go On ครับมาเกิดขึ้นในช่วงหลังพิงฝาเช่นโนอากับมิลาด ก็ อ่า อย่างเช่นอ่าตอนที่ โดนฝั่งพวกร้ายกำลังเล่นงานใช่ไหม มิลาดเป็นคนที่ตัวที่เสียสละไป เขาเรียกว่าโดนฝั่งฝั่งพวกร้ายอะยิง แล้วก็โนอาเลยไปแบบประกอบร่างเป็นตัวเป็นคนที่ขึ้นมาสู้เองถึงแม้ว่าตัวจะเล็กมากๆก็ตามถ้าเทียบกับตัวร้ายที่ตัวใหญ่มากๆนะครับนั่นแหละครับ The Show Must Go On คือไม่มีอะไรจะเสียแล้วพร้อมจะสู้เต็มที่ นะครับแล้วก็ข้อที่หกครับการเสียสละครับอาจนำมาสู่ชัยชนะได้ในหลายๆเรื่องเช่นมิลาดก็นั่นแหละครับตามที่ข้อห้าได้ระบุไปแล้วก็คือเขาเป็นตัวที่เสียสละไงทำให้ อะไรอะไรก็คือประมาณว่าแบบเออ เหมือนเราเสียเพื่อนไปแล้วยังไงเราก็ต้องสู้ต่อเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะปล่อยให้มันเลวร้ายกว่านี้อีกไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับอย่าดูถูกคนที่ดูล่อแร่หรือหมดรุ่นแล้วเพราะเขาอาจจะสามารถกลับมาได้เสมอครับเช่นบัมเบิลบีเป็นต้น คือเหมือนถูกยิงไปแล้วหรือหรือแบบถูกแบบ ทำให้แบบ เหมือนดูเหมือนตายไปแล้วอะแต่ก็กลับมาใหม่ได้เพราะว่าโดยการชาร์จแบตหรือว่าอะไรก็คือเพื่อกลับมาบินใหม่กลับมาเป็นรถ ใหม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแปลงสภาพ Transformer transform ไงก็คือการการแปลสภาพแปลงสภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อที่แปดครับ การร่วมมือกันครับในบางสถานการณ์อาจจะดีกว่าการลงมือทำเพียงคนเดียว นะครับใช่ครับเพราะว่า อย่างเช่นแบบตอนแรกอ่ะคือเหมือนกับประมาณว่าจะลุยกันแค่ฝั่งหุ่นยนต์ไปมามามีพวกคิงคองมีชีต้ามีแรดอะไรอย่างงี้แม่รวมถึงคนอะไรเนี่ยทุกทุกมาเรียกมาร่วมมือกันช่วยกันหมดเพราะว่าแต่ละคนจะมีจุดแข็งหรือว่าความถนัดในในแตกต่างกันออกไปอาจจะเป็นการส่งเสริมและปฏิปต่อการช่วยให้การทำงานสำเร็จก็ได้เป็นทีมเวิร์กที่ดีกว่าเดิมก็ได้ นะครับ แล้วก็ข้อเก้าครับได้ความมันครับจากช่วงแรกที่เดินเรื่องเอื่อยๆได้พูดไปแล้วนะนั่นแหละ ก็ช่วงแรกๆดูน้ำน้ำมากๆแต่พอได้บู๊กันท่านเลยทำมันหยด นะครับแทบจะลุกจากที่นั่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ข้อสิบครับกำลังใจที่ดีครับทำให้เรามีแรงฮึดสู้ ใช่ครับถ้าได้เราเราได้กำลังใจที่จะทำให้เรามีแรงฮึดสู้อย่างเช่นพี่ชายกำลังไปลุยในสงครามน้องชายก็ส่งสัญญาณมาหรือโทรมาหรือคุยบอกว่าพี่ต้องสู้สิอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ การที่การที่เรามีกำลังใจที่ดีจะทำให้เรามีแรงฮึดสู้ได้ สู้ๆนะสู้ต่อไปนะอะไรอย่างนี้ เราเป็นกำลังใจให้เสมอนะอะไรอย่างนี้นะครับข้อสิบเอ็ดครับจะพีคกว่านี้ครับถ้าพวกชั่วตายและพวกดีได้กลับดาวจะสมบูรณ์แบบมาก คือตอนดูดูไปอาจจะดูจบระดับดูคาจบแบบคาใจไปนิดนึง ทำไมไม่ได้กลับดาวอะอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันต้องได้สมบูรณ์แบบดีต้องได้ ไอ้สองสองส่วนครบดิแล้วได้กลับดาวดิคือ พวกชั่วตายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกคนดีก็ไม่ได้กลับดาวพวกคนก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องอยู่บนโลกนี้ต่อไปด้วยกันอะไรอย่างนี้เนอะ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับจบแบบคาใจไปนิดนึง นะครับ แล้วก็ข้อสิบสองครับใครจะไปเชื่อครับว่าจากคนที่ไม่รู้จักกันเลยอาจจะได้เป็นเพื่อนกันก็ได้ในบั้นปลายเช่นโนอากับเอเลนาเพราะตอนแรกเหมือนประมาณว่าเอเลนาคิดว่าโนอาจะมาขโมยของหรือจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรกับเขาสุดท้ายได้ไปทำมาได้เป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมทีมกันแล้วก็ต่อสู้กับพวกชั่วด้วยกันนะครับผม นั่นแหละครับทำให้เขาเรียกว่า โอ้โหจบลง ด้วยดีนะครับถึงแม้จะคาใจนิดนึงก็ตามแต่ว่าโอเคนะจบลงด้วยดีเนาะเป็นเพื่อนกันนะครับ โอ้โหทั้งคนทั้งหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ นะยังไงก็ มาว่ากันใหม่นะครับกับรายการเล่าหลังดู นะครับผมหรือผมจะให้ชื่อหนึ่งว่าอะไรนะ Cinema Movie Theater <laughs> ที่เกี่ยวกับหนังนั่นแหละนะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะครับผมกับ Toze Channel ครับ T O Z E C H A W N E L สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับเป๊ปซี่ครับผม นะ Transformer ครับ มีสองลายอยู่ตอนนี้มีลายอื่นยังไงบอกผมด้วยนะ